ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เกิดเป็นคน นับถือศาสนาพุทธ เวลาเราทำบุญกันเราไม่เคยประมวลประเมินเลยว่า ความปรารถนาอะไรได้ผลอะไร ความปรารถนาอะไรได้ผลอะไรแล้วก็ไม่เป็นลำดับขั้นตอน อาตมาก็เป็น ผู้หนึ่งที่ทำบุญ ก็ลองประมวลดู อ๋อทำบุญหนึ่งหนได้ผล7อย่าง ทำบุญหนึ่งหนได้ผล7อย่าง บุญสะเดาะเคราะห์ บุญต่อชะตาชีวิต บุญบำรุงจิตสังขาร บุญเพื่อหน้าที่การงาน บุญเพื่อความเจริญของลูกหลาน บุญเพื่ออุทิศต่อจิตวิญญาณ บุญเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อสวรรค์นิพพานในอนาคต ท่านผู้ชมทั้งหลายจะต้องเข้าใจ บุญสะเดาะเคราะห์คนเรามีเคราะห์ทั้งนั้น เคราะห์อะไรก็ตาม เอาบุญเข้าไปช่วยที่เราทำบุญสะเดาะเคราะห์ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปล่อยปลาบ้างปล่อยนกบ้าง แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการปล่อย เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นการทำร้ายสัตว์หรือส่งเสริมอาชีพที่ไม่ค่อยดี หรือคนมีเคราะห์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์เกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือทำบุญล่วงหน้าบริจาคโลหิตเครื่อง รักษาพยาบาล เคราะห์ที่มันจะมามันก็โดนกั้นเอาไว้ เหมือนกำแพงป้องกันเรา อะไรอะไรอย่าให้มันมาถึงตัว หรือเกือบจะถึงตาย ทำมันไว้ล่วงหน้าก่อน เพราะว่าบุญทั้งหลายนั้นเมื่อพระท่านให้พรแล้วมันจะ ผสมประสานกัน หรือผสมผสานกัน ระหว่าง ผู้ที่ทำบุญกับที่ผู้ให้พร แต่อย่างไรก็ตามขอให้ตั้งอยู่ในความสุจริต คือหนึ่งเงินทองที่ได้มาขอให้เป็นเงินสุจริต สองมีใจสุจริตในการทำบุญกุศล ให้มันโล่งๆสบายๆใจสะอาด สามวาจาต้องสุจริต และจะไม่นำผลบุญอันนั้น ไปใช้ในทางทุจริต อย่างนี้เขาเรียกบุญสะเดาะเคราะห์